ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงเตบาสอยากจะเห็นกรีนวูดเล่นต่อในสเปนต่อไปนะ โดยกันที่ทางด้านของคาเบียลเตบาสนะฮะประธานลาลิกาสเปน เปิดเผยได้ว่าหวังว่าจะได้เห็นเจ้าหนูเมสันกรีนวูดอยู่เล่นในสเปนต่อไปในฤดูกาลหน้า พร้อมชี้แจงได้ว่าเมื่อศาลตัดสินว่าไม่มีความผิด บุคคลนั้นก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว โดยกองหน้าชาวอังกฤษต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากหลังมีคดีความเรื่องของข่มขืน และก็ทำร้ายร่างกายจนถูกทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสั่งพักงาน ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง กระทั่งศาลตัดสินว่าไม่มีความผิด แต่ว่ายังมีกระแสต่อต้านจำเป็นจนต้องปล่อยยืมตัวมาเล่นกับทางด้านของเคตาเฟ่ในสเปนในครั้งนี้ ในกันนี้ทางด้านของทางลาลิก้าสเปนเจ้าตัวทำได้อย่างน่าประทับใจจนมีข่าวว่ายักษ์ใหญ่ร่วมลีกอาจจะได้ไปร่วมทีมซึ่งทางเตบาสเองนั้นก็อยากจะเห็นกรีนวูดเล่นในลาลิก้าต่อไปในฤดูกาลหน้าผมเป็นทนายความถ้ามีความหรือว่าคนพ้นจากข้อกล่าวหาทางกฎหมายด้วยความบริสุทธิ์ใจมันก็ไม่มีอะไรต้องพูดถึงกันอีกแล้วเขาบริสุทธิ์เตบาสได้กล่าวเขาเป็นคนหนึ่งของนักเตะที่ยอดเยี่ยมบางทีสถานการณ์อาจจะไม่ง่ายที่เขาจะย้ายมาแต่เขานั้นทำได้ดีกว่ากับทางด้านของเคตาเฟ่ฐานะนักเตะซึ่งผมเองนั้นก็มองหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จกันต่อไปและเขาจะอยู่ในฟุตบอลสเปนต่อไปเป็นการเป็นคนที่มีชื่อเสียงหมายความว่าคุณควรจะเคารพการตัดสินใจจากกฎหมายและการนี้ผมเองนั้นก็เป็นทนายความดังนั้นผมไม่สามารถจะยอมรับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเขาในสื่อได้คุณต้องเคารพการตัดสินใจทางกฎหมายในครั้งนี้ถ้ากรีนวูดเดินออกมาฐานะผู้บริสุทธิ์ใจและไม่ถูกตัดสินความผิดก็ไม่ได้มีอะไรต้องมาพูดถึงกันอีกต่อไปแล้วในสเปนเรามีกรณีอื่นๆอีกมากมายเราไม่สามารถตัดสินทุกอย่างได้เราไม่สามารถที่จะพูดได้เลยนะว่านายเล่นที่นี่ไม่ได้เพราะเรานั้นมีทีมที่พร้อมถ้าใครสักคนหนึ่งพ้นผิดแล้วคุณไม่สามารถจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้หรอกนะนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเดอะแซบี้นะฮะถูกทางยกเต็งผู้จัดการทีมคนใหม่ของผีแดงในครั้งนี้นะ โดยทางด้านของโรเบโตเดอแซบี้เฮดโค้ชของทางด้านของไบรตัน กลายเป็นตัวเต็งผู้จัดการทีมแมนยูคนใหม่หากว่าทางด้าน อี ดี ออสปอร์ต กลุ่มบริหารทีมปีศาจแดงหมดความเชื่อมั่นในตัวของเอริกเทนฮากซึ่งการรายงานจากทางด้านของฟุตบอลอินไซเดอร์บอกว่าแม้ว่าทาง อี ที เอช ยังคงเหลือสัญญาอีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ แต่ผลงานซีซั่นนี้มาตรฐานตกจากทางปีก่อนทั้งความห่างจากพื้นที่แชมเปี้ยนลีกหรือความสำเร็จจากฟุตบอลถ้วยในประเทศก็อาจจะตัดจบเพียงแค่รอบก่อน เอฟ เอ คัพ เมื่อเจอกับของแข็งอย่างทางด้านของลิเวอร์พูลในครั้งนี้นะทำให้เชื่อได้เลยว่าเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสาม จะมีการประเมินผลกุนซือวัย ห้าสิบสาม ปีรายนี้ และกรณีว่า อี ดี ออส สปอร์ต กับทางเซอร์จิม แรดคลิฟมองล้มเหลวอาจจะเด้งก่อนหมดสัญญาในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยหนึ่งตัวเต็งที่จะมาแทนที่คือเนอร์ชาบี้กุนซือฟอร์มเด่นซึ่งคุมนกนางนวลตั้งแต่กันยายนปี สองพันยี่สิบสอง โดยเฮดโค้ชชาวอิตาเลียนได้พาไบรตันจบที่ หก ในลีกฤดูกาลก่อนคว้าตั๋วยูโรปาลีกและตอนนี้เขาก็เข้าไปรอเตะรอบ สิบหก ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงฟอร์จูนอยากจะเห็นกาเซมิโร่อยู่ผีในช่วงซีซั่นหน้านะ โดยการยิ่งด้านของควินสตันฟอร์จูนนะฮะอดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากจะให้สโมสรเก็บทางด้านของการอสกาเซมิโร่ไว้ใช้งานต่อไปอีกในฤดูกาลหน้าโดยเขาคนนี้ก็มั่นใจได้เลยนะว่ามีประโยชน์กับทีมในครั้งนี้อย่างแน่นอนโดยแข้งวัยสองปีรายนี้นะฮะตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมหนักมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะนับตั้งแต่การเข้ามาดูแลของทางด้านเซอร์จิม แรดคลิฟเนื่องจากว่าต้องการจัดการเรื่องของค่าจ้างให้อยู่ในกรอบมากยิ่งขึ้นปัจจุบันมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลรับค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ถูกที่สุดแล้วของสโมสรในเวลานี้ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยอยากจะเห็นเขาอยู่ต่อที่เฟอร์จูนกล่าวกับทางด้านของเมโทกาเซมิโร่เพิ่งจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บนักเตะทุกคนในโลกใบนี้ต้องการเวลาบางคนใช้เวลาหนึ่งถึงสองเกมและเขาแค่ต้องกลับมาสู่จังหวะเดิมของตนเองและก็ลงเล่นต่อไปในเพียงแค่เท่านั้นโดยกาเซมิโร่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะเขามหัศจรรย์และก็เป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์จากภายนอกเขาเป็นคนที่นิสัยดีและต้องการช่วยเหลือผู้เล่นคนอื่นๆผมหวังว่าเขาจะอยู่ต่อไปเพราะเราต้องการประสบการณ์แบบนั้น ความนิ่งและความเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวเขาเล่นในระดับที่สูงและคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกห้าสมัยซึ่งคุณต้องมีอะไรที่พิเศษกับการที่จะคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกมากถึงห้าสมัยในครั้งนี้นั่นเลยทีเดียวนะนะถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องไงแรชฟอร์ดยันทุ่มเทกับทางแมนยูอยู่เสมอเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะโดยแรชฟอร์ดบอกว่ายันทุ่มเทกับทางแมนยูซึ่งมาคาแรชฟอร์ดกองหน้าของทางแมนยูได้กล่าวกับด้านของเดอะเพลเยอร์ไทรบิวเซ่ถึงการถูกวิจารณ์ฟอร์มการเล่นอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาว่าการที่โดนมองว่าไม่ทุ่มเทกับทางแมนยูนั้นทำให้ต้องออกมาพูดในวันนี้ต้องขอตอบว่าเขาเติบโตมาจากด้านของสโมสรแห่งนี้และก็เริ่มเล่นให้กับสโมสรแมนยูเนี่ยตั้งแต่เป็นเด็กชีวิตตนเองและครอบครัวดีขึ้นตั้งแต่ที่เริ่มอยู่กับทางด้านของแมนยูที่ผ่านมารับได้เสมอเมื่อถูกวิจารณ์จากทางสื่อทุกรูปแบบแต่การวิจารณ์ว่าไม่ให้ทุ่มเทให้กับสโมสรอยากจะให้สื่อเหล่านั้นมีมนุษยธรรมให้มากกว่านี้ในขณะนี้ผมไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบและก็ทำผิดพลาดได้ผมเป็นคนแรกที่พร้อมจะยกมือและก็บอกว่าตนเองต้องทำให้ดีกว่านี้นะกองหน้าในวัยยี่สิบปีรายนี้ก็ได้กล่าวแรชฟอร์ดยิงไปแล้วถึงห้าประตูจากทั้งหมดสามสิบสองเกมในช่วงซีซั่นนี้ต่างจากทางด้านของฤดูกาลก่อนที่เป็นกองหน้าตัวความหวัง ของทีมทำให้ถูกวิจารณ์ว่าไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมและไม่ค่อยทุ่มเทมากมายสักเท่าไหร่นักนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ปลิวเฉยเลยนะดาวดังแมนยูจ่อโดนโละสุดช็อกเทนฮากจิ้มตัวแทนในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย โดยทางนี้ทางด้านหนึ่งในดาวแข้งดาวดังของทางแมนยูตกเป็นข่าวนะฮะเตรียมที่โดนขายทิ้งแถมเอริกเทนฮากก็เลือกคนมาแทนที่ในครั้งนี้กันแล้วอีกด้วยนะโดยการที่ทางด้านของตูโต้สปอร์ตสื่อกีฬาของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมที่จะขายนะฮะอารอน วานบิสซาก้าแบ็คขวาสายรับ ออกจากทางด้านของทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้และแทนที่ด้วยบราอูมเบบราโนวาของกระทิงหินโตริโน่นะสำหรับด้านของวานบิสซาก้าเหลือสัญญากับหน้าปีศาจแดง สิบแปด เดือนแถมเจออาการบาดเจ็บเล่นงานจนได้ลงเล่นกับด้านของปีศาจแดงน้อยมากในฤดูกาลนี้และก็หลุดไปเป็นตัวสำรองของติโก้ดาโรดเป็นที่เรียบร้อยทำให้ทางเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมและก็ทางด้านของเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมแมนยูมองว่าช่วงซัมเมอร์นี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วในการปล่อยวานบิสซาก้าและทดแทนด้วยแข้งพลังหนุ่มอย่างทางด้านของเบราโนวาสำหรับทางด้านของเบราโนวาในวัย ยี่สิบสาม ปีได้รับการยกย่องว่าเป็นฟูลแบ็กที่ฟอร์มกระฉูดแตกที่สุดในเซเรียอาในฤดูกาลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำไปถึง ห้า แอสซิสต์เลยทีเดียวในครั้งนี้นะ เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงบุกอยู่ข้างเดียวเมอร์ซันฟันธงแมนซิไล่ถล่มแมนยูขาดลอยแน่ในวีคช่วงสัปดาห์นี้ โดยกันนี้ทางด้านของพังพอเมอร์ซันนะฮะกูรูคนดัง ลูกหนังฟันธงว่าศึกฟุตบอลดาร์บี้แมตช์สัปดาห์นี้เจ้าบ้านจะเป็นฝ่ายไล่ถล่มทีมเยือนขาดลอยซึ่งการนี้พอเมอร์ซันอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษฟันธงว่าศึกฟุตแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์สัปดาห์นี้เจ้าบ้านมีโอกาสจะไล่ถล่มผู้มาเยือนแบบขาดลอยในครั้งนี้นะ โดยการนี้ทางด้านของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโปรแกรมเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมลีกสัปดาห์นี้ซึ่งงานนี้นักวิเคราะห์คนดังมองว่าการที่ทางด้านของปีศาจแดงไม่มีราสมุสฮอยลุนทำให้ไม่มีทางที่จะสู้กับทางด้านของเรือใบสีฟ้าได้และคงเป็นเกมแบบวันเวย์ของเจ้าถิ่นในครั้งนี้ทางงานนี้ราสมุสฮอยลุนฟิตผมยังคงคิดว่าแมนยูมีโอกาสในเกมเกมนี้เพราะพวกเขามีความเร็วสูงในเกมรุกด้วยการที่มีนะฮะกองหน้าชาวเดนมาร์กประสานงานกับทางด้านของอาริอาโดกานาโชและก็มาคาร์แรชฟอร์ดในครั้งนี้ ตอนนี้ฮอยรุนเนี่ยเจ็บผมคิดว่ามันคงจะเป็นเกมแบบวันเวของเจ้าบ้านผมคิดว่าแมนยูจะไปเยือน เอทีอาร์ สเตเดียม แบบพยายามจะให้เสียหายน้อยที่สุดนะฮะดังนั้นผมจะฟันธงแบบใจดีให้เจ้าบ้านชนะไปสามต่อสิบแต่จะไม่แปลกใจถ้าสกอร์นี้เลวร้ายกว่านั้นในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ